ตาแซ่บ ตำตีนไก่ค่ะ ใส่กุ้งด้วยนะ ใส่กุ้งสะดุ้ง แล้วก็ใส่น้ำปูเขานี่แหละค่ะ ใส่น้ำปูกินแซ่บแบบนัวๆ สามารถสั่งซื้อได้ใต้คลิป เดี๋ยวสิปักลิงก์ไว้ให้ค่ะ แล้วก็นี่ สะตอ อุ้ย เม็ดใหญ่คักบ่ เบิ่งความเหนียวนุ่มเด้อพุ้นน่ะ ข้าวปุ้นกินแซ่บแบบนัวๆค่ะ ไปค่ะ กินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซ่บแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ตำตีนไก่ใส่กุ้ง หมุนนี่แป๊บนึง ไคแน่ละ มาเด้อค่ะ ใส่น้ำปู น้ำปูของหนูเองเนี่ยแหละ น้ำปูกินแซ่บแบบนัวๆ แซ่บ โอ้ย เจ้าอย่ามารีวิวขายของหลายๆ เพราะนั่นแหละก็มาขายของเจ้าของ โอ้ย ให้รีวิวขายเนี่ย แต่ขายให้ผู้อื่นก็ยังขายเนาะ ขนมจีนจ้ะ ขนมจีนหนูเอง ขนมจีนแบบเนี้ย แป๊บนึง ขายดีหลาย เดี๋ยวสิถิ่มช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เด้อค่ะ สามห่อ 100 เดียว มีหยังอีก เอาใจผู้เฒ่า อุ๊ย ปลาร้า มีปลาร้านะคะ มีปลาร้า ปลาร้านี่ตัดหัวออก ตัดหัวออก เอาก้างออกเรียบร้อยค่ะ สั่งซื้อได้เด้อค่ะ บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังดอก ขายไปซั่นล่ะค่ะ ซ้ำซ่ามีแฮงหา ก็หาไป ได้กำไรหลายบ่ บ่ดอก น้อยๆ ตีนไก่ ปลาแดกนี่ขายซอยยายซื่อๆ ยายคนรู้จัก ลูกเราตกงานนะคะ โควิด ฮ้อนเนาะมื้อนี้ ก็เลยไปขายซอยลาว ก็เลยขายซอยเพิ่น พอได้บุญ ลูกชิ้น แซ่บ กินเลย มันกินได้ ขานคาย หนอน เอาออก หนอนนี่กินบ่ได้เด้อหนอน แซ่บ ตำใส่น้ำปูหอมหอม น้ำปูได้ขายดีดี เพิ่นว่ามันแซ่บค่ะ มื้อนี้หิวเลยมื้อนี้ ปลาแดกคือเป็นตานัวแท้ อนาคต อนาคต แน่ๆ ก็ว่ากันไป ตอนนี้มีสองมือสองไม้ โอ้ย ปิ่นหลายค่ะ ตอบช้าก็อย่าว่ากันเด้อ ให้อภัยหนูนะ ให้อภัยหน่อย แซ่บ แคบหมูก็แซ่บๆแต่บ่ได้ขายดอกค่ะของเพิ่น <laughs> ซื้อเพิ่นมา ซื้อเพิ่นมา แซ่บ กุ้ง อันฟันฟ้า อ้ายบ่ค่ะ หิว เว้าหยอกเจ้าของ เจ้าก็กินสวบแท้กะสร้างเถาะ มันค่อยแซ่บ กระเทียมโทน กินแล้วดีมีประโยชน์ ผู้มักหวานก็เอาคือหนูนี่ เอาน้ำผึ้ง ผู้บ่มักหวานก็เอาดองธรรมดา ผักกันจอง ฮ้อนฮ้อน ไฟส่อง ถั่วงอก มันกินยาก ใส่ไมค์หรอบ่ฮะ เปิดไมค์หรือยัง โอ้ แซ่บ ใส่น้ำปู มันสิเข้มขึ้น กับ เวลาต้มปลาแดก เจ้าใส่ข้าวเหนียวจักหน่อย มันสิโอเค แซ่บนะ มีแต่แนวเหม็น ถ้าคุณแม่ๆ เด้อค่ะ สั่งบ่เป็น กะโทรมาก่อนก็ได้จ้า แต่โทรมาจีบนะไม่เอานะคะ <laughs> คืออยากหัว เธอ เขาแก่แล้วแหละ มันสูงป่ะ เอาลงอีกป่ะ กินน้ำก่อน หิวแฮงว่ะ บ่มีขายแต่คลอโรฟิลล์นี่ล่ะ อีหลี มันขายแล้ว ตั้งหลักอีก แบบนี้มันแซ่บ แซ่บผักอันนี้ ผักกันจอง เวลาลวกมันสิบ่ขม แต่ดิบมันขมหน่อยนึง มะกอกก็ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เพิ่นเอาให้ เลิศเลย สิมาจีบเขาน่ะ ก็ซื้อข้าวปุ้นให้เขาจักสามห่อเนี่ยจัก100 เพราะเขาดีใจเนี่ยกันได้ดอก <laughs> คืออยากหัว นะ ผู้บ่าว บ่หยอกไป เจ้าขายหยัง เอาไงว่าขายของเหม็น ขายของเหม็นอีหยังล่ะขายของเหม็นเจ้ากับปลาแดก บอกนึกว่าเป็นอย่างอื่นพะนะบ่ น้ำปูเนี่ย ข้าวปุ้น แซ่บ อันนี้แซ่บแซ่บเลยแซ่บในน้ำปลาแดก แซ่บแห้งหลายค่ะ กินสะตอแล้วก็วิน วินหัวเลย มันแก่ ก็บ่วินปานใดดอกว่า มันบ่คือหน่วยอ่อน ปาดโธ่ คือบ่ได้พ้อมาโดนนี่ล่ะพ้อการกินแหม สวบคักสวบแน่พุ่น มันยำได้ ให้น้องค่ายไปซื้อด้วยค่ะลำไยซิ่ว ยายซิ่วอยู่ไส อยู่ข้างปทุมเทพหม่องเซเว่นเปิดใหม่ ไปเลยยายซิ่ว สังเกตง่ายๆคือเห็นบักยมอยู่หน้าร้านเราสองต้น เราสิได้ขายดีๆ เห็นคนยิ้มแล้วมีความสุขค่ะ อีหลีเด้ มื้อนี้ก็ไปซื้อซอยเรา มีคนมาถามหลายคนอยู่เด้เพิ่นว่า แซ่บ กินทุเรียนหมดโลนึง อันนั้นน่ะ มากินอันนี้อีก โอ้ สิบ่ได้ผ่าท้องออกบ่เนี่ย มันกรอบกว่า ใหญ่บ่ หมากสะตอ แพ้บักสะตอ บ่ได้แพ้อีหยังเลย มื้อนี้แพ้มัน ยอมแพ้มัน มีบักตองยังมาตำอยู่ค่ะ คืออยากตำตีนก่อนเนาะ แซ่บแฮงอีหลีเด้อนี่ เลิศบ่ พอกัน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมหนูนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณทุกๆ คนค่ะ ที่เข้ามาอุดหนุน บ่อุดหนุนแต่มาถามข่าว ถามข่าว ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เป็นมิตรภาพที่บ่มีอีหยังที่มันดีกว่านี้อีกแล้วนะคะ มาให้กำลังใจเนาะ มันเป็นสิ่งที่แบบว่าอยู่ในใจนี่แหละค่ะ มันเป็นแบบ โอ้ย มันเป็นแบบความรู้สึกแบบนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มื้อนี้กะไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ